แกไม่ใช่เด็ก อมมือแล้ว นะ แก่แล้วจะไป ไปโลงอยู่แล้ว คิดดีทำดีเถอะไม่มีอะไรสวยเกินไปหรอก เอาแล้วค่อยไปสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าบ่ ค่อยทำ YouTube ค่อยไปสร้างความเดือดร้อนให้เจ้าบ่ ขอถามหน่อยสิ ฮะ ค่อยก็ทำ YouTube ตามภาษาค่อย ค่อยไม่ได้ไปเบียดเบียนเจ้าเนี่ย เจ้าโอนมาให้ค่อยบอก ฮะ เออ อยู่มาอยู่แล้วเข้ามาว่าให้เขานี่อีตานี่ไหม เออ อุ้ย เจ้าเป็นอะไรมากไหม หืม ตอนเช้าเขารับพรเจ้านี่มารับให้เขาด่าเนาะงุดไหล โอ้คนนี่ก็ได้ คุณยุพินดูดิอืม แกจะเข้าโรงแล้วพูดเหมือนกับมึงไม่เข้าโรงเนาะ อ๋อเริ่มแล้วค่อยไม่อยากเคารพนับถือนะคนพูดแบบนี้นะ อืม เนอมากไป ค่อยทำอะไรเป็นนักบาลไปขี้ใส่หัวเจ้าบอก หึ ค่อยนั่งไลฟ์อยู่บ้านค่อยเนี่ยเออเจ้าเสือกเข้ามาเองไหม แกงปากมาหาตีนไหมเออเอาแต่เช้าเลย อืม ปากดี โบราณเขาบอกว่าปากดีเป็นสีแก่ปากนะถ้าปากไม่ดีนะปากจะกินตีน รู้เปล่า จำไว้ใส่สมองเยอะๆตื่นเช้ามาเขาให้ทำบุญไม่ใช่มาให้เขาด่า มึงเนี่ยเออ พูดกับพูดว่า ตัวเองไม่เข้าโรงพูดกับมึงมึงนี่ไม่ต่อเต้าสระอายอยักษ์เนาะโอ้กูละงึดมึงหลาย อืม อย่าให้ค่อยจัดนะอ่า โหกูโหยไม่เคยคิดเลย ถึงมึงจะโอนกูก็ไม่เอา โธ่คิดผิดคิดใหม่ค่ะอืม อืม คิดผิดคิดใหม่ นะ อืม โธ่กูจะไม่เห็นแก่เงินเหมือนมึงอืม จริง นะ เออบอกตามตรง <laughs> โธ่ พูดก็เหมือนตัวเองอะไม่ไปขายทานเลยอีควาย อืม เอาแต่เช้าเลยนะคอยอุตส่าห์คุยกับคุณกิ่งแก้วดีๆเสือกเข้ามาโอ้ นาราเรียมค่ะ นาราเรียมค่ะนะ คุณเป็นอะไรมากไหม เอออิจฉาเหรอ คุณอิจฉาเลยถึงได้เข้ามาว่าให้เขาอะ ตอนเช้ามืดตรู่นะตอนเช้าตรู่เขาต้องรับพรค่ะ อันนี้คุณรับมาคำด่า แสดงว่าคุณนี่พุทธมาจากเมืองนรก เขาหมาจะเกิดชิงหมาเกิดมึงนี่หืม เข้าใจนะ มึงดูหน้ากูด้วย หน้ากูไม่ใช่พ่อใช่แม่มึงแล้วมึงก็หน้ามึงไม่ใช่ลูกกู เออ ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ญาติกู เข้าใจด้วย อืม มาดีก็ดี มาไม่ดีมันจะเป็นแบบนี้ เออ เออ นะ อืม พูดกับมึงนี่เป็นอมตะเนาะ เออโอ้โหคนเรานี่แม่ จริงๆเลยค่ะ อืม กูไปสร้างความเดือดร้อนให้ช่องมึงเหรอ กูไปสร้างความเดือดร้อนให้ตระกูลมึงหรือไง หืมขอถามหน่อยมาตอบด้วย ไม่ใช่มาด่าเขาแล้วหนีเหมือนหมาหางจุกตูด ไม่ใช่นักเลงนี่หว่า แน่จริงมึงมาเด็ก กูกำลังเงียนอยู่เนี่ย อืม อืมอย่านะ อืม ปากกูไม่ได้เย็บไว้เว้ย อืม มือกูก็มี น่าขี้กาก อืม เมื่อวานไม่ได้กินข้าว แจกน้ำเขา ตี คือไปเต้นมาเมื่อยบ่ไปเต้นนะ เต้นแห้งเต้นกาเมื่อย ไม่ได้แดกข้าวกับเขานี่ไง หืม ใช่ อืม อย่า โทรมาทำเป็นเขียนภาษาอังกฤษ อืม มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงวะ คุณ คุณ คุณกิ่งแก้ว เป็นผู้ชายไหม พูดเหมือน ตัวหนังสือนี่เหมือนผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะจัดหนักๆนะ อืม ก็จัดแก้เซ็งว่าเซ็งมาหลายวันแล้วอะอืม ผู้ชาย โอ้โห สุดยอด มึงเป็นผู้ชายมึงมาว่าให้ผู้หญิง ฮะ มึงเป็นผู้ชายมึงมาว่าให้ผู้หญิง ว่าว่าให้ประเภทแม่ แล้วที่มึงเกิดนะมึงเกิดมาจากไหน มึงเกิดมาจากรูแม่ มึงเข้าใจด้วยไอ้ควาย อืม เป็นผู้ชายหามาว่าให้ผู้หญิง มึงเอากางเกงกูไปกวบหัวเลยปะอืม ผ้าถุงกวบหัวมึงเลย มึงเกิดมาเสียชาติเกิดนะเป็นผู้ชายมาว่าให้ผู้หญิงนะเออ พูดก็เหมือนมึงนี่ไปไม่ไปขายถ่านเนาะ ไอ้ควายเอ้ย เออ เออ นะ มึงนี่นะ เกิดเป็นผู้ชายเสียชาติเกิด มึงเกิดมาทำไมเป็นผู้ชาย ทำไมมึงไม่เกิดมาเป็นผู้หญิงหืม ยังก่อนจะเอาลงไว้ต้องจัดก่อน ถ้าไม่จัดไม่ใช่ยายนะเขาคุยกันดีๆอยู่มึงเสือกอ่ะอืม คันนักเหรอหรือว่าเมียก็ไม่มี เพราะปากแบบนี้เนี่ยเมียเขาถึงไม่ผู้หญิงเขาถึงไม่สนมึงอ่ะอืมนะ มึงจำไว้ด้วยมึงเป็นสุภาพ มึงเป็นสุภาพบุรุษอ่ะต่อไปมึงอย่าไปด่าผู้หญิงอืมจำใส่สมองเน่าๆมึงด้วยนะไอ้บักกรอืม บักกุญแจกรอืม นะ มึงอายคนอื่นมั้งไหมอายอายประเภทเดียวกันไหมหรือมึงหน้ามือหน้าด้านไม่อาย ฮะ บอก มึงหน้ามึนหน้าด้านก็เลยไม่อายไงอืม แม่มึงอายสมหวังมั่งสิวะอืม มึงไม่อายคนอื่นมึงก็อายสมหวังสมหวังเขาเป็นผู้ชายนะเขายังไม่ด่าเลยเออ มึงเป็นผู้ชายภาษาขี้เกลืออะไรวะ ฮะ มึงต้องมาศึกษากับสมหวังนะนิสัยมึงนะ ดัดด้วยค่ะ นะ ดัดนิสัยเร็วๆด้วยอย่าไปหาด่าผู้หญิง อย่าไปหาว่าให้ผู้หญิงอืม นะ มึงก็ไม่ได้เกิดมาจากไหนหรอกมึงก็เกิดมาจากรูผู้หญิงเว้ย เออ นะ โอ้ไอเวนเนี่ยอืม ว่ายแต่ฉันเข้าปากนี่แหละเข้าปากคนที่มันมาด่านี่แหละ บริษัทบ่ได้แล้วมันมาด่าคอยมันเป็นผู้ชายด้วยไหม อืม อืมคุณชมหวัง ทำไมอ่ะ มาด่าคอยไหม ค่อยไปทำอะไรให้ แบบนี้ไม่โอนโหถึงโอนกูก็ไม่เอามึงคิดผิดคิดใหม่ เพราะกูไม่เคยเอาบัญชีให้ใคร มึงจะโอนมาจากไหนวะ เพราะกูไม่ได้เอาบัญชีให้ใครมึงโอนให้ใครวะ โอ้เงินหลายเนาะ รับพรแต่เช้าเลยฮ่าฮ่า คุณยุพินค่ะ เป็นเป็นเมืองค่ะ เออมันรับพรมันเป็นผู้ชายอ่ะมันเป็นผู้ชายมาว่าให้เรามันสมควรรับพรไหมล่ะ เอากลับที่เดิมเลยป้าสงสัยจะยัดเข้าไปในรูอีกแล้วแม่คงยัดไม่ได้หรอกปะทองเพราะว่าหัวมันมีขนเลยอืม แต่ยังหัวโล้นอยู่อาจจะยัดเข้าไปได้ค่ะ หัวมีขนนี่ต้องเอาลงโถส้วมค่ะอย่างเดียวเลยให้ไปนั่งกิน มักอึอืมคนประเภทนี้ นะโอ้กูอยากดูหน้าตามันเหลือเกินมันเป็นผู้ชายวะ หน้าตามันเป็นแบบไหนวะ ถ้าเจอหน้านี้ไม่ได้เอาอะไรฮะนะยกตีนอัดเลยอัดหน้ามาเลยอ่ะ อืม จริง มือตบนี่ไม่สมควรถ้าเป็นผู้ชาย อืมต้องตีนอย่างเดียว อืมคนประเภทนี้นะ เกิดมาเป็นผู้ชายเสียชาติเกิดอืม มาด่าผู้หญิงทั้งๆที่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ไปว่าให้มึงเลยอืม นะมึงเสือกอ่ะเสือกจนได้เรื่องอืม กูไปทำอะไรให้กับบานมึงหรือเปล่ามันนักหน้ามึงหรือไงกูไม่ได้เชิญให้มึงจุดธูปเข้ามาช่องกูนะเออ เออเข้าใจด้วยเออตามนั้นอืมเข้าใจตรงกันนะ อืมที่หน้าที่หลังมึงไม่ต้องเสือกเข้ามาช่องกู กูไม่ต้องยินดีต้อนรับถ้าคนแบบมึงอ่ะอืม ขอบอกด้วย อืมแน่จริงมึงมาพิมพ์อีกสิวะ นักเลงขี้กากนักเลงปลาซิว อืม